สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ เรามาอ่านทางข้ามเหวกันต่อนะคะ ถึงบทที่สี่ พลังของระบบภาษี บทที่หนึ่งอ้างถึงหัวใจของเศรษฐกิจใหม่ว่าได้แก่การจำกัดการบริโภคเกินความจำเป็น และการจำกัดอาจเกิดจากความสมัครใจของผู้ใช้ทรัพยากรเอง หรือจากแรงจูงใจที่นโยบายของรัฐกระตุ้นให้เกิดก็ก็ได้ บทนี้จะพูดถึงด้านแรงจูงใจในการใช้ระบบภาษีซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอันยิ่งของระบบตลาดเสรี ตามแนวคิดเศรษฐกิจกระแสหลัก ฐานของการเก็บภาษีมีหลายอย่างด้วยกัน บางอย่างอ้างถึงการได้รับประโยชน์โดยตรงของผู้เสียภาษี เช่น ภาษีการใช้สนามบิน ซึ่งเก็บผ่านการซื้อตั๋วเครื่องบิน บางอย่างอ้างถึงความสามารถในการเสียภาษี เช่น ภาษีเงินได้ที่ใช้อัตราก้าวหน้าตามระดับของรายได้ สำหรับเศรษฐกิจแนวใหม่ ฐานของการเก็บภาษีส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไปสู่การจำกัดการบริโภคเกินความจำเป็น ส่วนประกอบของระบบภาษีจะมีอะไรบ้าง จะกำหนดได้หลังจากการวิเคราะห์โครงสร้างของการบริโภคอย่างละเอียดแล้ว ตอนนี้จะเสนอข้อคิดบางอย่างเพียงคร่าวๆ เนื่องจากฐานของการเก็บภาษีอยู่ที่การจำกัดการบริโภคเกินความจำเป็น ฉะนั้นสินค้าและบริการส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มปัจจัยสี่จะเสียภาษีในอัตราต่ำสุด หรือบางอย่างอาจไม่เสียภาษีเลยก็ได้ เช่น อาหารที่อยู่ในหมวดหมู่ที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ทุกวัน แต่อาหารอีกหลายอย่างที่ไม่มีความจำเป็นต่อร่างกายต้องเสียภาษีในอัตราสูง นอกจากนั้นอาหารที่ต้องนำเข้าจากท้องถิ่นห่างไกลต้องเสียภาษีในอัตราสูงด้วย ทั้งนี้เพื่อประหยัดการใช้พลังงานสำหรับการขนส่ง ซึ่งสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูง จากฐานของการคิดแบบนี้อาหารจำพวกน้ำอัดลม นมข้นหวาน เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ไข่ปลาคาเวียร์ เป๋าฮื้อ หูฉลาม รังนกนางแอ่น ปลาแซลมอน ปูขน และผลไม้เมืองหนาวอาจต้องเสียภาษีในอัตราสูงกว่าอัตราที่เสียกันอยู่ในปัจจุบันมากๆ นอกจากนั้นอาหารสำเร็จรูปที่รับประทานในด้านภัตตาในภัตตาคารต้องเสียภาษีในอัตราพิเศษด้วย ในหมู่เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอาจไม่เสียภาษีหรือเสียในระดับต่ำ ตรงข้าม เครื่องแต่งกายในหมวดหมู่หรูหรา เช่นผ้าไหม เครื่องประดับจำพวกเพชรนิลจินดา นาฬิกาเรือนทองฝังเพชร ผ้าพันคอ และกระเป๋าหิ้วสตรียี่ห้อกระฉ่อนโลก ต้องเสียภาษีในอัตราสูง หมู่ที่อยู่อาศัยควรใช้อัตราภาษีแบบก้าวหน้าตามราคาหน่วยของที่อยู่ และเครื่องปรับอากาศต้องเสียภาษีในอัตราสูงกว่าพัดลม ส่วนหมู่ยารักษาโรค ซึ่งรวมทั้งอาหารเสริมที่จำเป็นต่อร่างกาย จำพวกวิตามินและเกลือแร่ไม่ควรเสียภาษี อย่างไรก็ดี ในหมวดหมู่นี้มีเครื่องมือเกี่ยวกับการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายหลากหลายชนิด ซึ่งควรเสียภาษีในอัตราที่แตกต่างกัน เช่น รองเท้าสำหรับเดินและวิ่งออกกำลังกาย จักรยานและลูกฟุตบอล อาจเสียภาษีต่ำ ส่วนเครื่องมือสำหรับเล่นกอล์ฟและเจ็ตสกีต้องเสียภาษีในอัตราสูงสูง นอกจากสินค้าและบริการในหมวดหมู่ปัจจัยสี่แล้ว ยังมีสินค้าและบริการอีกมากมายที่ควรคิดภาษีในแนวเดียวกันด้วย เช่น รถเก๋งควรเก็บภาษีแบบก้าวหน้าตามราคาและแรงม้าของเครื่องยนต์ นอกจากนั้นควรเก็บภาษีน้ำมันสูงกว่าในอัตราปัจจุบัน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนในด้านเครื่องมือเครื่องใช้ซึ่งส่วนใหญ่มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้และการทำงาน ควรเสียภาษีในอัตราต่ำ เช่น กระดาษ หนังสือ เครื่องเขียน คอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์ การเก็บภาษีบริการก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่ค่าบริการเบื้องต้น เช่น การตัดผมและการชักซักรีด ไม่ควรเสียภาษี อีกหลายอย่างควรเสียภาษีเช่นเดียวกับค่าอาหารในภัตตาคารต่างๆ เช่น การอาบอบนวด ค่าบริการในโรงแรม และค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว เนื่องจากฐานของการเก็บภาษีอยู่ที่การจำกัดการบริโภคเกินความจำเป็น ฉะนั้นการเก็บภาษีที่การเก็บภาษีสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการบริโภคก็ควรได้รับการพิจารณาใหม่ทั้งหมดด้วย บางอย่างอาจยกเลิกหรือเก็บในอัตราต่ำ เช่น ภาษีกำไรส่วนทุนอันเกิดจากการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากภาษีเหล่านี้ไม่มีผลต่อการจำกัดการบริโภคดังกล่าว อย่างไรก็ตาม กิจการจำพวกต่อยอด เช่น การซื้อขายอนุพันธ์ต่างๆ ควรเก็บภาษีให้สูงไว้ เนื่องจากกิจการเหล่านี้มีลักษณะเป็นกาฝากมากกว่าที่จะเอื้อให้เกิดการระดมทุนที่แท้จริง และเป็นกิจกรรมสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ รวมทั้งที่กำลังเกิดอยู่ทั่วโลกในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย ในขณะเดียวกันก็อาจไม่เก็บภาษีจากมรดกตกทอด จากการโอนอสังหาริมทรัพย์ และจากรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยเงินฝาก อย่างไรก็ดี ภาษีบางอย่างอาจต้องคงไว้ในระดับหนึ่ง เช่น ภาษีศุลกากร ภาษีที่ดิน ภาษีเงินได้ และภาษีธุรกิจ ทั้งนี้ เพราะการเก็บภาษีบนฐานใหม่อาจไม่สามารถทำให้รัฐมีรายได้อย่างเพียงพอ หากการศึกษาพบว่ายังจำเป็นต้องเก็บภาษีเงินได้ ส่วนที่ยกเว้นควรเพิ่มขึ้น เช่น รายได้ขั้นต่ำและส่วนที่บริจาคให้องค์กรเอกชน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อการกุศล การส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในชุมชน และการสนับสนุนการศึกษา ในทำนองเดียวกัน ภาษีที่ผู้ประกอบการต่างๆต้องเสียอาจมีส่วนยกเว้นมากขึ้น เช่น ในช่วงแรกของการเริ่มก่อตั้งธุรกิจ การลงทุนที่ก่อให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นกันดาร ค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา และการผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่าย ซึ่งแฝงการบริโภคเกินความจำเป็นไว้ ไม่ควรให้นำมาใช้หักภาษี เช่น การพาลูกค้าไปรับประทานอาหารในภัตตาคาร ไปเล่นกอล์ฟ และไปเที่ยวตามแหล่งบันเทิงเริงรมย์ หลังจากภาษีจะ เนื่องจากภาษีจะมีพลังในการสร้างแรงจูงใจสูงมาก และเปลี่ยนฐานของการเก็บภาษี โทษที และการเปลี่ยนฐานของการเก็บภาษีจะนำไปสู่การรื้อระบบที่มีอยู่แบบขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้มีผู้ได้ผู้เสียอย่างกว้างขวาง พร้อมทั้งอาจกระทบต่อข้อตกลงระหว่างประเทศ ฉะนั้นจึงควรมีการศึกษาอย่างละเอียด และการปรับใช้อาจต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอน อย่างไรก็ตามในระบบตลาดเสรี ที่เอกชนมีเสรีภาพในการตัดสินใจ การใช้ภาษีในแนวที่กล่าวมานี้จะต้องเกิดขึ้น หากเราต้องการก้าวเข้าสู่โลกหลังยุคบริโภคนิยม ค่ะ ก็จบบทที่ สี่ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบทที่ห้า เรื่องการใช้งบประมาณและวินัยการคลัง ท่านผู้ชมผู้ฟังคะบทที่สี่ ที่อาจารย์พูดเรื่องเรื่องภาษีเนี่ย แล้วก็มาถึงภาษีมรดกตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะว่าไทยก็ประกาศใช้ภาษีมรดกนะคะ แต่ว่าก็ ก็ยังไม่ ไม่ ไม่มีผลบังคับในทันทีทันใดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยทำให้การลดความเหลื่อมล้ำนั้นเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง อันนี้จากการวิเคราะห์ของหลายภาคส่วนนะคะ ส่วนภาษีที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยในรายงานเนี่ยไม่มีอะไรที่ก้าวหน้าในวันนี้สำหรับประเทศไทยเลยนะคะ เรายังใช้อะไรแบบเดิมๆอยู่ค่ะ ก็คือเป็นการเมื่อเมื่อเมื่อระบบเศรษฐกิจคิดแบบ จี ดี พี เป็นตัวแม่ แล้วก็อะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดตัวเลข จี ดี พี เช่น สินค้าที่ก่อให้เกิดปัญหา คนสูบบุหรี่แล้วป่วย บุหรี่ก็มีตัวเลขการขาย มีภาษี แล้วก็มีผลลัพธ์เป็นการสร้างตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศ พอคนป่วยไปรักษาโรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน ก็มีตัวเลขการใช้จ่ายก็เป็น จี ดี พี อีก พวกนี้เป็นเป็น จี ดี พี บาปอะค่ะ มันก็มีมีการแก้ไข หรือว่าไอ้พวกภาษีฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆ พวกนี้ มันก็เป็นปัญหา แต่ว่ามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ ฐานภาษีมัน ไปอยู่ที่ วี เอ ที เป็นส่วนใหญ่ แล้ว กลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่าคนที่ซื้อมารับจ้างให้บริการแล้วก็ไม่ได้ตั้งเป็นองค์กรบริษัทภาษีที่จ่าย แวต ไปเนี่ยก็ไม่ได้คืน แต่ถ้าเป็นองค์กรบริษัทเนี่ยก็สามารถเอา แวต ไปเคลมได้จ่ายเฉพาะส่วนต่างที่เป็นภาษีซึ่งนี่มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่ทำให้ตัวเลขการเสียภาษีด้วย แวต เนี่ยของไทยถึงใหญ่มากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเก็บรายได้ของรัฐทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ เป็นเรื่องใหญ่ค่ะที่ยังยังไม่รู้ว่าใครจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหานี้เลยนะคะเพราะว่า เออมันก็สร้าง การไม่เข้าใจหรือไม่รู้ทั่วทั่วถึงกันของประชาชนนะคะว่าตกลงตัวเองอยู่ตรงไหนเพราะว่าคนรวยมักจะอ้างว่าตัวเองจ่ายภาษีแต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะภาษีส่วนใหญ่นั้นคนพวกเราเนี่ยแหละค่ะคนไม่รวยนะที่จ่ายนะคะเป็นภาษีส่วนใหญ่ของประเทศ เอาละค่ะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุดมคติอาจารย์ไสวที่ต้องการให้เปลี่ยนระบบภาษีเพื่อปรับนิสัยการบริโภคซึ่งประเทศเจริญแล้วควรทำเช่นนั้นแต่ไทยเมื่อไหร่จะเจริญสักทีข้าพเจ้าก็ไม่ทราบนะคะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสที่จะเห็นประเทศเจริญแบบที่อาจารย์ใฝ่ฝันเนี่ย ก่อนที่จะหมดสภาพที่จะเห็นโลกนี้ก็แล้วกันนะคะ จบเรื่องพลังระบบภาษีค่ะเดี๋ยวเราจะไปตอนที่ห้าต่อไปนะคะตอนนี้ขอจบค่ะสวัสดี